ครับผมมาดูอันนี้เป็นไม้ที่เอามา ไว้ถ่ายนะไว้ถ่ายก็แล้วกัน เป็นไม้ที่สร้างฟอร์ม ก็ชวนชมนะครับผมถามว่าชวนชมหน้าฝนจะเน่าไหมชวนชม ไม่เน่านะหน้าฝนจริงๆชมจะไม่เน่านะผมก็ปลูกแบบชื้นๆนี่แหละ ชวนชมผมส่วนมากนะจะปลูกในดินธรรมดาเลยนะเพราะว่าผม ตามทุนตัวเองที่มีนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ขวดใหญ่ดีนะก็ราคาประมาณนี้แหละนะตามที่ที่แจ้งท่านที่รับไปก็ ไม่แพงนะครับผมเอาจริงก็แพงก็ขายในราคาสวนนั่นแหละ เดี๋ยวฝนตกนะมีคุณพ่อทักมาว่าให้จัดชุดให้หน่อยนะสามร้อยหรือสี่ร้อยได้หมดครับผมได้หมด จัดชุดนัด สองร้อยขึ้นไปนะสองร้อยขึ้นไปจัดให้ได้สองหมายถึงว่า ประมาณสองร้อยยี่สิบบาท อย่างต่ำนะต่อชุดจัดให้ได้ คือจะรวมค่าส่ง คือไม้อันนี้เป็นไม้ต้นเล็กนะอันที่ผมเสียบเป็นเป็นไม้ที่ที่เสียบ เสียบที่ปล่อยไว้นั่นแหละนะ ที่ปล่อยไว้คือจะเอาไว้ ดูสายพันธุ์เก็บสายพันธุ์ตัวเก่าๆเอาไว้นะ ถ้าเป็นไม้ลักษณะแบบนี้ จะจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมคือจะจำได้บ้างก็จะมีทำตัวใหม่ขึ้นมาด้วยทำตัวใหม่อันนี้เป็นไม้ตัวใหม่นะเป็นไม้ชั้นเดียวแบบใหม่แต่ไม่ไม่ใช่อ่า ไม่ใช่สาว อ่าที่ไอ ห้าธิดานะห้าธิดาก็จะอยู่ตรงนั้นมั้งหากจะไม่ผิดห้าธิดาก็ อันนี้เหลือต้นหนึ่งนะดอกแตกดอกโดนฝนเอาไว้จะไว้เสียบทำพันธุ์บ้างก็จะหมดแล้ว บางต้นก็เหลือต้นเดียว เพราะว่าไม้ก็มีหลายแบบนะแต่ว่าส่วนมากก็จะซ้ำกันนั่นแหละ ตัวนี้อะไรเนี่ยดอกแบบนี้ อะไรก็ปล่อยไว้ อ่าอันนี้เป็น Red Dragon Red Dragon ทำใหม่อยู่นะทำใหม่คือผสมขึ้นมาใหม่ตอนนี้ยังไม่ได้ผสมไม้เลย ฝนตกผมยังไม่ได้ผสมไม้ใหม่ก็จะมีไม้เก่าๆอยู่ ไม้ใหม่ยังไม่ได้ผสมขึ้นก็ยังไม่ได้เสียบไม้ด้วย อันนี้ม่วงไม่สมบูรณ์นะตัวนี้ ไม่ได้ขายนะไม้ไม่สมบูรณ์อันนี้ไม่ได้ขายอันนี้เป็นม่วงคำ พาดูอะไรล่ะ พอดีฝนตกนะก็เลยมาถ่ายให้ดูแบบ แบบประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้แหละ ก็ขอบคุณคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยขอบคุณคุณพี่ด้วย บางต้นเป็นไม้ไม่สมบูรณ์นะ อันนี้ก็ ไม่รู้ดอกแบบไหนเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกัน ผมเสียบอย่างเดียว อันนี้มีต้นเดียวนะไต้หวันผมไม่ขายนะไต้หวันไม่ขายเพราะผมจะตัดตัดทิ้ง จะตัดทิ้งหมด เสียดายต้นตออ้วนดีว่าจะเอาบำรุงหน่อยให้น้ำดีๆแล้วก็ฝนมาจะตัดแต่งเปลี่ยนเปลี่ยนกิ่งใหม่เพราะว่าม่วงม่วง ตัวนี้ไม่ขาย อ่าอย่างนี้มีคุณพี่แล้วมีมีพี่จองไว้ตัวนี้ด้วย ก็เดี๋ยวค่อยส่งให้คุณพี่ก็แล้วกัน ม่วงไต้หวันผมไม่ไม่จำหน่ายแล้วนะคือม่วงไต้หวันนั่นเป็นไม้ไม่สวย สำหรับสำหรับผมนะสวนผมม่วงไต้หวันสวนผมไม่สวยนะ แต่ว่าที่อื่น ก็สวยนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นโพซิดอน แต่สำหรับม่วงไต้หวันสวนผมไม่สวยผมผมไม่ไม่จำหน่ายม่วงไต้หวัน ต้องดูว่าต้นม่วงไต้หวันมีผมก็จะตัดทิ้งเลยผมจะไม่เอาไว้ทำพันธุ์ จะไม่มีการขยายพันธุ์สำหรับม่วงไต้หวันแล้วก็จะไม่มีการจำหน่ายด้วย ตัวนี้ก็เหลือต้นหนึ่ง อย่างละต้น เวลาเสียบไม้ ผมก็จะใช้ไม้ของตัวเองในสวนนี่แหละทำทำงาน แต่ว่า อันนี้ไม้เสียบตัวใหญ่ เสียบกิ่งหลายกิ่ง ก็มีมี ก็มีท่านผู้ใจดีให้ให้ทำกำแพงเศรษฐีกำแพงเศรษฐีจะเป็นไม้ที่ ที่กิ่งพันธุ์มีน้อยอันตรงๆนะกิ่งพันธุ์ค่อนข้างน้อยด้วย แล้วก็ฝนตกผมก็ยังไม่ได้เสียบวันนี้นะอ่ะหากหากดูหากรับชมผมอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยววันเสียบผมก็จะถ่ายรูปให้ดูเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนิดนึงแต่งแต่งตัวก่อน อันนี้ จะเป็นอัศวินม่วง แต่ก่อนนะ ชอบกันนะดอกออกเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยอัศวินม่วงสวยนะ ไม้มันเป็นไม้ใหม่อยู่ครับผมคุณพ่อลักษณะแบบนี้นะแล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรด้วย อะไรเป็นอะไรไม่รู้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากขายด้วยเอาตรงๆคือที่ไม่อยากขายเพราะมันเป็นไม้ใหม่ด้วยไม้ทำใหม่ด้วยแล้วก็ไม่ยังไม่อยากขายหมายถึงว่า ผมเวลาทำไม้ผมไม่รู้เลยว่าผมเสียบอะไรในในแต่ละในแต่ละครั้งในการเสียบไม้ ผมไม่ไม่รู้เลยว่าผมเสียบอะไรไว้นะผม คือ ก็ไม่อยากคันอยากขายหมายว่าตัวตัวที่ผสมขึ้นมาใหม่ ก็มีความเสียดายอันนี้ก็เป็นสีชมพูที่หวานดีนะตัวนี้ สวยดีชมพูผมก็จะทำหลายแบบนะมีการพัฒนาไปเรื่อยอันนี้ดอกตกไหมหรือเราโดนฝนนะแต่ว่าสวยมากอันนี้สวยมากชมพูตัวนี้สวยมาก ถ้าเจอแบบนี้ที่สวยผมก็จะเอาไป เอาไปเสียบกับต้นตอใหม่ หรือเอาอันนี้ทำไมเสียบผิดจริงๆเนี่ยเห็นไหมเวลาเสียบนะจริงๆจะเสียบสีเดียวกันหมดเห็นไหมผิดแล้วเห็นไหมเนี่ยผิดผิดเห็นไหมก็มีผิดด้วยเอาไว้เป็นคล้ายไม้ผิดกันแล้วกัน เวลาเสียบไม้มันยังไงล่ะ ยังไงรีบเบิร์หน่อย <laughs> มันเวลาไม้ทำใหม่แล้วก็ผมจะไม่มีทำเครื่องหมายอะไรเลยนะผมไม่ไม่มีทำอะไรเลยคือ ไม่มีเวลาทำมันแหละนะ ก็เอาเอาให้ดูแบบตรงๆคร่าวๆเลยก็ผมไม่มีมีเวลาทำทำเครื่องหมายอะไร เดี๋ยวเราพาไปดูที่เสียบกันแล้วกันว่าเสียบแล้วมันเป็นยังไง คือเวลาจะขายมันก็ โอ้ขายขายยากกันแหละนะขายยาก อันนี้เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์นะเป็นไม้ที่ตอไม่สมบูรณ์ ก็มาเก็บ คือจัดจากการตัดรากทิ้งใหม่ นะเปลี่ยนเป็นรากเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นแหละนะ อันนี้ก็เป็นไม้ไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์ เป็นไม้เหล่านี้ไม่สมบูรณ์ทั้งนั้น อันนี้จะเป็นชมพูตัวใหม่ที่ทำสองชั้นนะให้หวานๆก็ อันนี้ต่อ ที่จะเสียบกำแพงเศรษฐีนะ ฝนตกผม ไม่กล้าทำ เพราะว่ากิ่งพันธุ์มีจำกัดเลยกิ่งพันธุ์มีเท่าที่กิ่งที่ผมนับไว้ว่ากิ่งมีเท่าไหร่แล้วกิ่งพันธุ์มีเท่านั้น ถ้าเสียบลงไปแล้วโอเค ทุกอย่างก็ต้องสมบูรณ์ทุกอย่าง อันนี้ก็เสียบอย่างนี้แหละนะเวลาที่ผมเสียบ ผมไม่มีไม่มีโรงเรือน ก็จะวางไว้ที่ไหนพอวางได้ก็วางไปแล้วก็เวลาเสียบไม้ผมถึงไม่ ไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะไม่รู้เรื่องเลยผมก็วาง เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะว่าวางวาง มั่วหมด สงสัยคุณใครทักมาคุณพ่อไหม อ่าอันนี้ มันจะมีชั้นเดียวด้วยสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนะผมก็ทำใน อ่า เนี่ยกำแพงเศรษฐีเป็นแบบนี้นะอันนี้ผมเสียบต้นสูงเอาไว้เอาไว้เป็นพันนะจากไฟแตกเยเมียนแล้วก็จะสวยมากเวลาเป็นเยเมียนเต็มเต็มตัวเต็มไม้แล้วก็จะออกดอกที่เต็มต้นเลยสวยมากๆเลยกำแพงเศรษฐีจะสวยมาก เป็นชั้นเดียวสีแดงก็มาเท่านี้ผลลงเม็ดเยอะแล้วครับผมเดี๋ยวโทรศัพท์เจ๊งนะ อ่าอันนี้ก็ น่าเป็นหมดตะหมึกนะตัวนี้เจอต้นหนึ่งนะน่าจะหมดตะหมึก สายพันธุ์บางบางตัวจะกิ่งเล็กนะกิ่งเล็ก แต่ว่าถ้าเราบำรุงดีเลี้ยงดีโอเคก็สวยแต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ที่กิ่งใหญ่ๆอวบๆก็จะทำง่ายหน่อย คือ อ่าต้นนี้มีพี่สาวดูเอาไว้นะ พี่สาวก็ช่วยบ่อยนะขอบคุณพี่สาวมาก ต้นนี้ก็ได้ส่งให้พี่สาวด้วย พอได้ได้ทุนทำงานแล้วก็ต่อไปก็ต้อง มีแรงสินะมีแรงขึ้นในการทำงาน บางครั้งแอบแอบจิกไม้ด้วยนะจิกไม้ลูกค้าหมายถึงว่า ผมจะจิกกิ่งเล็กๆนะกิ่งเล็กๆแบบจะสมมติว่าอย่างนี้นะกิ่งเล็กๆจิกจิกกิ่งหนึ่งคือบาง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 ตัวที่ทำขึ้นมาแล้วมันมันจะหมดนะมันจะหมดผมก็ต้อง จิกไว้ อย่างอย่างนี้คือนาคราชนะ ถ้าไม่เสียบต้นเล็กแบบนี้มันจะหมดเลยนะผมต้องเสียบต้นเล็กแล้วก็เพื่อเก็บสายพันธุ์ถ้าเป็นต้นโตยังไงมันต้องขาย นะเข้าใจเนาะว่าต้นเล็กแต่มากก็ต้นเล็กแต่ว่าเวลาไม่มีตังก็ต้นละยี่สิบบาทผมก็ปล่อยไปอย่างนี้ก็ยังค้างคุณพี่อยู่นะต้นละยี่สิบบาทเดียวเดียว ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณอันนี้ต้องรอไม้แห้งอันนี้ผมถอนตอนเช้า แต่ว่าตัวนี้ผมถอนเมื่อกี้เองพอดี เรียกว่าจะแห้งฝนตกมา ต้องรอดึกๆนะผมจะลงลงกล่องให้ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ ชุดนี้ตอนแรกว่าจะขายนะอันนี้ อันนี้โดนผลอันนี้ผมจะเอาไว้เสียบ ผมจะใส่ทุกสีเข้าไปก็แล้วกันนะตัวนี้เอาไว้ทำโชว์ให้ดูว่าไม้สูงมันจะสวยยังไงเวลาทำทำงาน ก็เอาไว้เป็นไม้โชว์ก็แล้วกันไว้ถ่ายให้ดูโอเคเป็นตัวอย่างไม้เนาะ ว่าเวลาอ่าอันนี้ก็ยังไม่ตัดกิ่งนะเดี๋ยวคงจะตัดวัน ถ้าฝนมันตกตัดวันเสาร์เพราะว่าเวลาตัดกิ่งต้องเอากิ่งที่ที่ตัดไปไปไปเสียบกับต้นใหม่ อันนี้อีกบางคนมีหามาได้นะอีกบางคนมี แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะเพราะต้นนี้จะทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน ไอ้เมื่อยไหมบอกไรบอกเรื่องเพียงนี้นี่ <laughs> ขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณสวัสดีครับ